สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้มาทำแกงคั่วปลานะคะ พอดีได้ปลาเป็นปลาในปลาน้ำคลองนะคะ หายากมากๆเลยนะคะ ปลานี้นานนานทีถึงจะมีมาสักครั้งหนึ่งนะคะ ช่วงนี้เป็นฤดูฤดูกาลของปลาไข่ด้วยนะคะ วันนี้จะมาทำแกงคั่วปลานะคะ ทางใต้ก็จะแบบนิยมนะคะ ขั้นขั้นตอนของการเตรียมเครื่องสมุนไพรต่างๆที่ใช้ในการดับกลิ่นคาวนะคะ ก็จะมีพวกมี ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดพวกนี้นะคะ จะดับกลิ่นคาวปลาได้ดีมากเลยนะคะ ปลาพวกนี้จะเป็นปลาน้ำจืดนะคะ ความคาวของปลาจะมีมากกว่าปลาที่อยู่ในน้ำเค็มนะคะ หรือว่าปลาทะเลนะคะ อันนี้วันนี้เราก็จะใส่เป็น ใบกะเพราขาวด้วยนะคะ เป็นสูตรของ บ้านใครบ้านมันกันเลยเนาะ อันนี้ก็จะมีใบใบใบราทางใต้จะเรียกว่าใบรานะคะ หรือว่า ใบยี่หร่านะคะ อันนี้ก็จะมีรสชาติเผ็ดร้อนนะคะ แกงคั่วใส่เยอะๆอร่อยมากๆนะคะตัวนี้ ใส่พริกด้วยนะคะ เป็นขั้นตอนของการเตรียมเครื่องเคียงของการแกงคั่วปลาให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำแกงคั่วกันค่ะ
ตลอดจนผู้แทนสถานีโทรทัศน์ช่องต่างๆ และได้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณสืบสานพระราชปณิธาน
ทุบๆให้พอแตกเล็กน้อยนะคะไม่ต้องแบบละเอียดนะคะ
ทั้งในพระสมเด็จพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
เอาแค่พอแตกนะคะ
โดยทรงมีสนับสนุน
อันนี้ก็
งานศิลปาชีพและงานศิลปหัตถกรรมไทย
เตรียมไฟ
อันเป็นมรดกของแผ่นดิน
ตั้งไฟให้เดือดเลยนะคะแล้วก็ใส่เครื่องแกงนะคะเป็นเครื่องแกงใต้นะคะเครื่องแกงคั่วนะคะ
รวมทั้งเพื่อเผยแพร่ผลิตภัณฑ์ศิลปหัตถกรรมไทยให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย
เครื่องแกงเผ็ดใส่กะปิด้วยนะคะ
ในที่สุดพระมสารนักภูมิภาค
แล้วก็ตั้งไฟให้เดือดนะคะ
ที่พระตำหนักภูผาม่านโมเดิร์น
ตามด้วยตะไคร้นะคะ
ผู้ราชการจังหวัดสกลนครและหน่วยงานข้าราชการและประชาชนภาคเหนือ
ใส่ตะไคร้ให้เรียบร้อยนะคะ ดับกลิ่นคาวได้ดีนะคะตะไคร้
ร่วมลงนามถวายพระพร
ปลาน้ำจืดจะมีความคาวนะคะ
สนับสนุนพระพร
ใส่ตะไคร้ด้วย
อย่างพร้อมเพรียง
รอไฟเดือดนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวก็จะใส่
และ พระเลขาธิการสมเด็จพระ
เป็นปลาไข่นะคะ
รา
ปลาที่ได้มาวันนี้นะคะ
ชนี พระ
อ่า ญาติญาติแถวบ้านนำมาขายนะคะ
ประเทศไทย
เป็นปลาพวกปลาขี้ขม
ขอถวายความ
ปลาแบบปลาที่อยู่ในน้ำคลองนะคะเป็นปลาที่ค่อนข้างจะหายากนะคะ
ผืน
จะไข่ตามฤดูกาลของปลานะคะ นี่เลยค่ะ ปลาขี้ขมไข่ ใส่หมดเลย ไข่แทบทุกตัวเลยนะคะ แกงปลาน้ำจืดใช้เวลาตั้งไฟนานหน่อยนะคะ เพราะว่าปลา จะได้สุกแล้วก็แบบคือให้สุกดีเลยอะค่ะ เพราะว่าปลามันจะมีความคาวนะคะ ถ้าเกิดว่าเราตั้งไฟแค่แป๊บ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ๆ แล้วก็ตามด้วยเครื่องสมุนไพรที่เราเตรียมไว้ทั้งหมดเลยนะคะ
วสุทั้งในกรุงเทพมหานครและจังหวัดต่างๆนั้น
หลังจากนั้นก็ปรุงรสนะคะ ปรุงรสตามใจชอบเลยนะคะ บางคนก็จะใส่น้ำตาล บางคนก็ไม่ใส่นะ แล้วแต่เลยนะคะ
และที่ใส่
น่าทานมากๆเลยนะคะ เครื่องแกงอ่ะจะใส่พริกมาเยอะอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเป็นเครื่องแกง เป็นเครื่องแกงใต้ที่ใช้แบบคือเป็นแกงเผ็ดเลยนะคะ จะเน้นความเผ็ดคือเน้นพริก
จึงนับเป็นพระ
เป็นหลักเลยนะคะ
หาที่สุดมิได้ที่แผ่นดินไทยมีพระมหากษัตริย์และพระราชินีผู้บุญบารมี ที่ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงถวายงานรับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาทด้วยความจงรักภักดีตามพระราชหฤทัยมุ่งมั่นสนองพระราชปณิธานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เสร็จแล้วค่ะตักใส่จาน
ด้วยการสืบสานรักษาและต่อยอดแนวพระราชดำริและโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในทุกพื้นที่ทั่วประเทศอันล้วนเป็นโครงการที่มากด้วยคุณค่า
มาทานข้าวกันนะคะ
ที่ช่วยให้ปวงชนไทยมีโอกาสเข้าสู่ช่องทางในการสร้างอาชีพเพื่อการมีรายได้อย่างยั่งยืน
เดี๋ยวมาชิมกันค่ะ
เหนืออื่นใดสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้พระราชทานพระราชดำรัส
มาทานข้าวกันค่ะทุกคน เดี๋ยว
ปวงชนชาวไทย
คลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยว จะมาทำอะไร เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปอีกนะคะ วันนี้ทุกท่านขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ติดตามช่องติดตามเพจกันด้วยนะคะ กินข้าวกันค่ะทุกคน กินข้าวกันนะคะ บ๊ายบายนะคะทุกคน
ผ้าไทยที่ทำจากผ้าไหม